ส่วนหนึ่งที่เราไปก็คือว่าเราไปเชื่อมในลักษณะของงานประชาสัมพันธ์ ที่ผ่านมาครับทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกได้ ต่อท่านผู้กำกับนะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญ นะครับแล้วก็ ท่านที่มาในวันนี้ก็มาจากหลายกลุ่มนะครับพวกเราก็ถือว่าวันนี้เหมือนกับเป็นวัน รวมรุ่นประมาณนั้นนะของราชการต่างๆนะครับวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากพี่จอยให้ไปทำหน้าที่เป็นประธานเปิดแล้วก็ประธานแต่ก่อนก็จัดรายการวัวชนประมาณนี้นะครับเป็นผอ.สวทตรังเป็นผมเรียนอย่างนี้ครับว่า พวกเราไม่ว่าจะมาจากหน่วยไหนก็ตาม นะครับในสอง ประชาสัมพันธ์จังหวัดเป็นส่วนราชการเขาเรียกว่าส่วนภูมิภาค ส่วนวิภาคประชาสัมพันธ์ นะครับฉะนั้นหน่วยงานในกลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งซึ่งจะเป็นเป็นส่วนในโยสนาเข้าหน่วยเหนือแฮปปี้ก็ก็ก็ ฉันไม่เกี่ยวฉันก็จะทำในในมุมในมิติที่ฉันถูกสอนมาว่าการทำข่าวก็คืออะไรก็ได้ที่คนสนใจ นะครับฉะนั้นในกลุ่มที่สามที่เป็นกลุ่มของสื่อมวลชนนะครับถึงแม้ว่าใน นะครับกลุ่มวิทยุที่มีการจัดรายการถึงแม้ว่า อาจารย์ หลายแห่งอาจารย์ไม่ได้มากจัดงานเนี่ยไม่กี่บาทมีงบประมาณ นะครับคนเป็นวิทยากรพอได้ค่าวิทยากรก็ต้องจ่ายสองแห่งนะครับที่ปรับขึ้นเป็นสี่เก้าก็ ก็ก็ต้องแข่งขันกันอีกนะครับแล้วก็ในกระบวนการที่ผมปรับขึ้นเป็นสี่แปดด้วยแต่ว่าก็ต้อง ต้องแข่งขันต้องเข้าสู่กระบวนการกัน แล้วก็ต้องใช้เวลากันพอสมควรนะครับฉะนั้นสิ่งเพื่อมารับมามารับคนขับรถซึ่งเป็นช่างภาพในขณะนั้นเพื่อไปทำงานทางส่วนงานกรมเองผมทำแบบนี้ครับต่อไปนี้หนึ่งผมจะคัดคนที่เป็นผอ.สวทที่เก่งที่สุดให้รางวัลทางส่วนงานกรมเองผมทำแบบนี้ครับต่อไปนี้หนึ่งผมจะคัดคนที่เป็นผอ.สวทที่เก่งที่สุดให้รางวัลประชาสัมพันธ์เขตหกดูแลเจ็ดจังหวัดกันระวังอาจจะเป็นกลุ่มแรกที่ทำอันนี้ก็ได้ นะครับ ทั้งจากภาครัฐและก็ภาคอื่นๆทั้งจากภาครัฐณวันนี้นะครับณวันนี้มีเรื่องของถ้าเรา เราไม่อาจเราไม่สามารถที่จะ หรือพี่น้องประชาชน
แต่ว่าถ้าหากว่าทั้งหมดเป็นทฤษฎีน่าจะเบื่อและผมมั่นใจว่าจะเป็นการเอามะพร้าวมาขายสวนณแหล่งนี้ที่พัก ณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ นะปัจจุบันนี้ก็ยังคง อยู่ในใจของคนที่ เป็นพิธีกรเป็นสู่เรา ผมว่าหลายคนนะครับน่าจะเกิดทัน แล้วหลายคนน่าจะประเพณีของ ของสายันของหลายๆคนนะครับก็คือมนเมืองสมุทรผมนี่แก่แล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นผมจะอยู่กับคนกลุ่มนี้และผมก็จะมีความรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้ยังอยู่ในใจแต่ว่าพวกเราจะทำหน้าที่ในกลุ่มนี้นะครับจริงๆแล้วของลูกทุ่งก็จะมีคำเรียกของเขาเขาเรียกอาเนา นึกออกไหม เพราะฉะนั้นบางทีโฆษกบางทีอนาวนะครับบางทีผู้ประกาศ มันก็จะทำหน้าที่ต่างกับพิธีกรต้องเก็บต้องรักษาต้องเทิดทูนก่อนนะครับเพราะที่อื่นอาจจะไม่มันเป็นอัตลักษณ์มันเป็นตัวตนคือผู้ทำหน้าที่พิธีการ ปัจจุบันนี้ก็เรียกขานเป็น เอ็ม ซี ก็คือพิธีกรเห็นไหมครับมันก็มีคำ นะฮะ ทีนี้ปตทเวลาเขาให้เนี่ยก็ให้เป็นโครงการนะครับก็ให้เป็นโครงการ ก็ไม่เนี่ย เราไปปลักกับเขาได้ให้เขียนโครงการมา จึงพนันแหละถึงเขาจะให้มาดู นะเช่นเราต้องไม่รู้นะประชาสัมพันธ์เหรออือ วัฒนธรรมเหรอ หน้าเก้าตามซอยได้ต่างๆที่ว่ามันพลิกโฉมมันอยู่ตัวนี้นะฮะไปกันได้นะ คุยกันไปคุยกันมานะเข้าไปเล่มาลากาเข้าไปเห็นหอยอันในประเทศนะศัตรูเขาก็ได้แล้ว ประกวดนางงามไปประกวดนางสาวไทยเราต้องรู้ว่าการอบจสมัยท่านนิพนธ์บุญญามณีท่านก็ว่า